สวัสดีไม่ได้เจอกันสองวัน มีใครคิดถึงพี่หมอบ้างไหมครับ หมอออกกำลังกาย อีกแล้ว ไม่ได้ว่ายน้ำที่ คลองผดุงเลยมาว่ายที่บ้าน ที่คอนโดนะครับ ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายนะครับ ทุกคนพี่พี่ใครมีคำถามถามได้เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่างที่ทราบนะครับพี่หมอไปนอนมาสองอาทิตย์กลับมาบ้านแล้ว <laughs> มาว่ายน้ำ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแสง คำเสา สวัสดีค่ะสวัสสวัสดีค่ะคุณทิติยาพรจิตติเบญจมาศบุญมี สวัสดีคุณยาคู ตลก คืออะไรฮะตลก ชอบอะฮะ เดี๋ยวพี่หมอประกาศแนวร่วมหน่อยฮะ แต่ พี่แรมโบ้บอกว่าให้เวลาสองอาทิตย์นะครับจะเห็นความชัดเจน ใครสามารถเป็นแนวร่วมได้ช่วยพิมพ์คำว่า เป็นแนวร่วมหน่อยนะครับ ใครสามารถไปแนวร่วมในวันที่สิบแปดนะครับ พี่หมอยังช้ำอยู่เลยเนี่ย <laughs> ยังช้ำช้ำช้ำเห็นไหมฮะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่หมอ สวัสดี สวัสดีทุกๆคนนะฮะพัทวี โอชินจังโอเคอยู่ไหมเป็นห่วง <laughs> ชินจังยังบริสุทธิ์อยู่ครับชินจังยังไม่ถูกเปิดบริสุทธิ์ <laughs> จุงกระบองหมอ จุงกระบองแปลว่าอะไรฮะ ภาษาอะไรครับจุงกระบอง สวัสดีแนวร่วมแม่มีคนเป็นแนวร่วมด้วยใครสามารถเป็นแนวร่วมได้ช่วยพิมพ์หน่อยนะครับวันที่สิบแปดนี้นะฮะ ช่วยพิมพ์หน่อยฮะพี่หมออยากได้แนวร่วม ใครเป็นแนวร่วมได้พิมพ์คำว่าแนวร่วมให้พี่หมอหน่อยครับ พี่หมออัปเดตก่อนนะครับ ไปนอนมาสิบหกวัน ก็มีความ กิจกรรมมากมายหลากหลายนะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่าทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เขากลัวพี่หมอไปนอน มากเพราะฉะนั้นเขาก็รับปากนะว่าภายในเจ็ดวันเดี๋ยวจะมีความเปลี่ยนแปลงนะฮะคนที่ไปมายี่สิบสี่คนเดี๋ยวเขาจะทดลองทำก่อนวันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยเขาจะเอาคนสิบสี่คนไปทำก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยทยอยทยอย กันนะครับไปทำดูความเดือดร้อนดูว่าเขาจะหาช่องทางทางหนึ่งทางใดให้เราได้หรือเปล่านะครับ ก็พี่หมอกลับมาแล้วสองวันนะครับเมื่อวานนอนอย่างเดียวเลย วันนี้ก็เริ่มมาว่ายน้ำฮะ คอนโดพี่หมอยังเปิดให้ว่ายน้ำเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้พี่หมอพาคนที่ไปรณรงค์ ทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบสี่คนนะครับ ก็จะไปทำทะเบียนประวัติ กับทางสำนักงานประกันสังคมนะฮะเผื่อว่าเขาจะหาช่องทางพิเศษหรือช่องทางใดๆก็แล้วแต่ถ้าไม่เห็นผลพี่หมอก็ให้เวลาเขาเจ็ดวันนะครับแล้วดูว่าจะอะไรจะเป็นยังไงนะฮะ ส่วนเราก็ยังยืนยันหนักแน่นฮะ บำเหน็จบำนาญเราต้องเลือกได้เนาะเราออกมาแล้วอายุเยอะก็ให้เราคืนมาเถอะ ช่วงนี้เอามาเยียวเอาเอาเงินเรามาเราไม่ได้ไปขอเยียวยาเขานะครับขอเงิน มาดูแลตัวเองก่อนพี่หมอสุดยอดสบายสบายเติมพลังให้เต็มที่สวัสดีค่ะกลับมาบ้านแล้วอยู่ที่เยอรมันค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ คิดถึงพี่หมออยู่นะคะ <laughs> พี่หมอเหนื่อยหน่อยทำเพื่ออันตนใครเป็นแนวหน้าได้ครับวันที่สิบแปด ขอคนที่เป็นแนวหน้าได้ช่วยพิมพ์หน่อยสิฮะเป็นแนวหน้าไปนอนกับพี่หมอเราไม่ต้องทำอะไรเรานอนเฉยๆเขาก็เขาก็กลัวเราแล้ว สิบแปด <laughs> นอนเฉยๆหรือใครมีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำบอกพี่หมอได้นะครับ ใครมีคำถามข้อแนะนำบอกพี่หมอได้ เป็นกำลังใจให้กู้เงินตัวเองไม่เอานะฮะไม่เอาไม่เป็นไรครับก็ไม่ต้องกู้ฮะ รอดูว่าเขาจะให้เลยหรือเปล่า ขอบคุณที่ทำเพื่อทุกคนพี่หมอหวังว่าจะได้รับชัยชนะ มีใครถามอะไรไหมฮะอยู่เชียงใหม่ติดตามข่าวตลอดค่ะส่งกำลังใจอ่าสวัสดีเจ้าคนเมียงนี่เอง นับถือ อาสาสูงเนินสวัสดีครับเงินของเราทำไมต้องกู้ไม่กู้ไม่เป็นไรฮะบางคนเขาเดือดร้อนก็ให้เขากู้นะครับเข้าใจไหมฮะ พี่หมอสุดยอดพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน สิบแปดนี้ใครมาเป็นแนวร่วมแนวร่วมได้ช่วยพิมพ์ว่าแนวร่วมหน่อยสิครับพี่หมออยากเห็นนะครับว่าใครเป็นแนวร่วมได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนนี้มีสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหมฮะ <laughs> หรือสักสักห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ฮะพี่ขอสักห้าเปอร์เซ็นต์ของ ห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ คิดถึงพี่หมอจัง รักเฮียครับคุณอุดมนะบ้านหนอง สมชายพี่หมอทำมาผมเห็นตลอดผมยังยอมแพ้พี่เลย <laughs> สาวนีสมพิชัยสู้ๆนะครับพี่หมอแนวร่วมมีสองคนแล้วคนหลังเขา สกใครเป็นแนวร่วมได้วันที่สิบแปดนะครับ เดี๋ยวพี่หมอจะตั้งกระทู้วันที่สิบแปดใครเป็นแนวร่วมไปนอนวนอุทยานกัน ไปนอนเฉยๆฮะไม่ไม่ต้องอะไรมาเลยฮะเอามาแต่ตัวนะครับ หาค่ารถมาเดี๋ยวค่าค่าค่ารถกลับเดี๋ยวพี่หมอดูแลให้ นะครับคนที่จะมาวันที่สิบแปดนะครับ มีที่อยู่ที่กินที่พักนะครับ ขาดอย่างเดียวก็คือค่ารถมากับพลังใจของคุณถ้าคุณตกงานอยู่ อ๋อจะเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้ครับตอนนี้ก็เหมือนเขากำลังจะแก้ไขอยู่ฮะ สิบแปดนี้พี่หมอขอแนวร่วมนะครับ เขาคงจะแก้ให้เราอยู่หรอกบำเหน็จบำนาญนะเนาะเลิกได้ เพราะว่าถ้าใครมาตราสามเก้าแล้วหลงเข้ามาไปรับบำบำนาญก็แย่ละต้องอย่างน้อยสิบสองปีถึงจะเท่าทุนถึงจะเจ้ากับกำไร แต่ถ้ารับนั่นก็ไอ้นี่ไปเลยแล้วเราก็ไปลไปลงทุนของเราเองอาจจะได้เยอะกว่า พี่หมอหายเจ็บหายจนนี่ยังเจ็บอยู่ฮะ <laughs> ยังเจ็บอยู่ อยากรู้อยากรู้มากครับมันเอาเงินไปทำอะไร เขาก็ไปลงทุนแหละแต่ว่าเขาก็ลงทุนเอื้อหรือเปล่าพี่ไม่พี่หมอไม่แน่ใจเอื้อต่อ พวกพ้องหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจพักผ่อนกายาพักผ่อนกายาพักผ่อนกายานี่ สู้ๆครับซุปเปอร์หมอ ผมอยู่กับอังคารครับพี่หมอได้สิบสิบเก้าก็ได้ฮะ ใครใครตั้งแต่วันที่สิบแปดไปเป็นแนวร่วมได้ช่วยพิมพ์หน่อยฮะ สิบแปด สิบเก้าเนาะเดี๋ยวพี่หมอจะได้ประกาศวันที่เราจะไปนอนถ้าไม่ได้เรื่องเราจะไปนอนกันอีกทีนะฮะวันจันทร์ที่สิบแปด วันจันทร์ที่สิบแปดฮะ วันจันทร์ที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ดูวันในนี้หนึ่งร้อยห้าสิบคนมีใครที่จะเป็นแนวร่วมกับพี่หมอได้ไหมครับ พี่หมออยากเห็นแนวร่วมสักสิบคน <laughs> คิดถึงกิจกรรมพี่หมอจัง คิดถึงก็ต้องมาด้วยสิครับ มาเยี่ยมก็ได้มานอนก็ได้พี่หมออยากได้คนนอนสิบคนงวดนี้ มีไหมฮะ วนอุทยานเขาชะไมเรา โอเคผมอยู่เทเวศซอยสามเดี๋ยวผมไปสุดยอดสมชายอ่อนแก้วสุดยอดวันที่สิบแปด สิบเก้าเดี๋ยวพี่หมอประกาศอีกทีหนึ่ง ออกจากระบบแล้วขอคืนจะตายอยู่แล้วใช่ใช่ใช่เจทิพย์ <laughs> สู้สู้เจทิพย์มาอยู่แล้ว คุณสุมิตรสู้สู้วันที่สิบแปดเป็นต้นไปใครว่างช่วยพิมพ์คำว่าแนวหน้าหน่อยสิครับ หนาวไหมพี่หมอไม่หนาวครับ ไม่หนาวครับ วันที่สิบแปดเป็นต้นไป สิบหนึ่งแปดนะครับสิบ แล้วก็แปดครับ สิบแปดใครอยู่ใกล้ๆหรืออยู่ไกลก็ได้ครับเอาค่ารถมา เองนะครับมาเจอ แล้วมีอาหารมีที่พักให้ นะครับ แล้วก็อาจจะมีเงินกลับด้วยเดี๋ยวพี่หมอดูให้ ถึงวันจริงๆน่าจะปังปัง <laughs> รบกวนช่วยแชร์หน่อยนะครับทุกๆท่านใช่ต้องแชร์ฮะพี่หมอรณรงค์ขอคน ที่จะเป็นแนวร่วมไปนอนที่ ทำเนียบรัฐบาลฮะ พี่เปลี่ยนลุคเหรอ <laughs> ลุคยังไง ไม่ได้เปลี่ยนนะ เดี๋ยวไปนอนเป็นเพื่อนพี่หมอแน่นอนคุณประเทือง ดีดีครับประเทือง อยากอยากไปนอนแต่นอนไม่ได้ไปช่วยถึงเช้าเย็นโอเค ใครที่ไม่สะดวกก็มาเจอแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้ามานอนมันจะประหยัดนะครับสำหรับคนที่ ตกงานอยู่เอาลูกเอาเอาลูกเอาเอาเมียมาก็ได้นะครับแต่นอนห่างๆกันครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนจับอีก กรณีขาดเป็นผู้ประกันตนแล้วจะยังได้สิทธิ์ขอคืนไหมครับได้ครับถ้ามีเงินคุณพงษ์ปีเตอร์เรามีเงินฮะ แต่ต้องต้องต้องสะสมระหว่างปีสี่สองถึงปัจจุบันนะครับถ้าสะสมก่อนปีสี่สองก็จะไม่มีนะฮะ แต่ตอนนี้ผมมาโดนกักตัวที่ใต้ กักตัวเขาไม่ให้เขาเขาว่ากักตัวให้อยู่แต่ไม่ได้กักตัวออกฮะคือเขากักตัวอยู่กับบ้านถ้าคุณออกออกจากจังหวัดเขาคงไม่ว่าหรอกฮะ หนูไปไม่ได้ต้องดูแลคนป่วยค่ะใครที่ไปได้ช่วยพิมพ์แนวร่วมหน่อยสิครับเป็นแนวร่วมกันวันที่ดีที่สุดนะครับวันที่สิบแปด มกราคม ดูจากฝั่งคุณสุชาติรับฟังคิดเห็นแล้วอ๋อใช่ คุณสุชาติก็ยังทำอยู่ครับพี่หมอไม่ได้ว่าอะไรแกนะครับเพียงแต่อาจจะไม่ทันใจพี่หมอแค่นั้นเอง พี่หมอเหลือแบตอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ละ อย่าลืมนะครับวันที่สิบแปด ใครมาได้ช่วยมาเป็นแนวร่วมด้วยนะครับพี่หมอคะหนูอายุสี่สิบเจ็ดเท่าพี่หมอเลยครับ แต่หนูยังทำงานอยู่สองพันสามหนูจะได้คืนไหมฮะ อ่าถ้าเดือดร้อนเขาก็คงให้ให้เบิกไปแหละครับ คิดว่าไม่มีปัญหาถ้าเราเดือดร้อนอายุเท่าพี่หมอเลยครับ พี่หมอส่งค่ารถให้ด้วยนะ ได้ แต่ต้องมาก่อนนะครับแล้วต้องนอนคนที่ได้คนที่มานอนเนี่ยพี่หมอจะส่งกลับครับ เดี๋ยวจะหาหางบส่งกลับ ไปด้วยครับขอกิจกรรมเยอะๆ <laughs> จริงก็แบบแล้วห้าม แล้วแบบห้ามแบบว่าห้ามถอดใจนะครับกิจกรรมพี่หมอนี่ extreme เหมือนกันนะครับ คุณ อันทองรัตน์ อังคารา ไปด้วยครับขอกิจกรรมเยอะๆโอ้โหกิจกรรมเยอะแน่ครับแชร์แล้วครับพี่หมอผมอยากไปมากสุภชัยยวงเงินมาได้นะครับ คุณมาให้ถึงแล้วเดี๋ยวพี่หมอมีค่ารถมีมีที่นอนที่พักให้คุณเอามาแต่ตัว วันก่อนไปที่ประกันสังคมสำนักงานใหญ่ได้ไปร่วมด้วยครับดีใจภูมิใจมากครับที่ไปร่วมเกี่ยวโอเคครับขอบคุณฮะ คุณพงษ์ปีเตอร์ ออกจากระบบประกันสังคมแล้วอยากได้เงินค่าคืนใช่มันควรจะคืนเรา อยากไปค่ะแต่อยู่ไกลอยู่ที่กระบี่อ๋อครับ แนวร่วมวันเดียวเหรอครับไปหลายๆวันเลยครับ ดูว่าเดี๋ยวดูก่อนถ้าเจ็ดวันนี้มีอะไรไหม ถ้าเจ็ดวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่รับปากเราก็อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่มีก็สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเลยตั้งเป้าสามสิบเอ็ดเลยฮะ สองตั้งเป้าสามสิบเอ็ดเลยฮะ ตั้งเป้าสองอาทิตย์ฮะนอน นะครับก็พี่หมอไม่เป็นไรอัปเดตนะครับก็คือไปนอนมาสองอาทิตย์กลับมาบ้านแล้วสองวัน ก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงไข่แดง นะครับงั้นเดี๋ยวเดินไปทำกิจกรรมกันแบบกิจกรรมสันทนาการกันครับ ที่วนอุทยานแห่งชาติเขาชมัยชมัยมารุเชษฐ์ข่าวประกันสังคมกทมออกช่วยกันหน่อย ชาวประกันสังคมอ๋อใช่ต้องมาช่วยคนใกล้ๆมาได้ฮะตอนนี้ทำเรื่องเบิกยังคะออกจากงานแล้วค่ะ ออกจากงานแล้วว่างงานก็เบิกเลยครับ เป็นกำลังใจให้พี่หมอโอเคงั้นพี่หมอสรุปอีกทีนะครับพี่หมอเชิญชวนนะครับเดี๋ยวพี่หมอพรุ่งนี้เนี่ยไปที่ประกันสังคมพาคนไปส่วนหนึ่งนะครับทำเริ่มต้น ถ้าทำสำเร็จก็เดี๋ยวจะทำต่อแล้วก็สิ่งที่เราเรียกร้องอยู่สามข้อ มันต้องเห็นผลแน่นอนเขาต้องรับปากเรามากกว่านี้นะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคืบหน้าเพิกเฉยวันที่สิบแปดพี่หมอจะชวนคนไปนอนฮะ เจอกันวันที่สิบแปด สิบแปดเจอคนไปนอนสู้ๆ ร่วมบางวันได้ไหมครับได้ครับได้ ร่วมบางวันก็ได้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบงวดขอคืนเป็นก้อนได้ไหมถ้าไม่ได้ เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่เดือนหนึ่งก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหกสิบเดือนสุดท้ายครับ เฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายถ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ได้ สามพัน ครับ สู้ๆนะครับพี่หมอสู้ครับ งั้นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวพี่หมอว่ายน้ำให้ดูหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวกลับมาจะมาประชาสัมพันธ์อีกทีนึงครับ เอาอย่างนี้ง่ายๆ ใครเข้ามาดูพิมพ์ว่าเป็นแนวร่วมนะครับสิบแปดมกราเป็นต้นไปถึงสามสิบเอ็ดมกรา ใครเข้ามาดู ถ้า สัปดาห์นี้ยังไม่ได้รับคำตอบที่เด่นชัดเราก็จะไปนอนกันอีกครับ ผมขอชื่นชมทั้งหมดตน คุณกำธรสีเหลืองสวัสดีครับพี่หมอ เป็นกำลังใจให้พี่หมออย่าลืมนะครับ เราต้องแข็งแรง เพื่อที่จะไปนี่กัน เราต้องประหยัดเพื่อที่เราจะได้ไม่เดือดร้อนมากนะครับพี่หมอกินวันละมื้อเดี๋ยวนี้ นะครับ เป็นกำลังใจให้ค่ะคุณสุจิตตารำพา นามสกุลคุณคุณ คนมาดูเยอะเลย <laughs> พี่หมอประชาสัมพันธ์อีกทีนึง ถ้าสัปดาห์นี้ไม่รู้เรื่องวันที่สิบแปดเจอกันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สิบสี่วันฮะเราจะไปอีกสองอาทิตย์ เป็นกำลังใจพี่หมออยู่ที่ไหนครับอยู่ที่อยู่ที่บ้านฮะ อยู่แถวอ่อนนุชครับ เป็นแนวร่วมครับพี่หมอเย่ เห็นแนวร่วมสามคนละ คุณเปียกคุณสมชายและคุณอะไรสักคนหนึ่ง แชร์แล้วค่ะลิน ละลินดาเป็นแนวร่วมคุณวรเชษฐ์เออเป็นแนวร่วมครับอยากได้อยากทุกคนที่ที่เข้ามาแล้ววันที่สิบแปดเราจะไปนอนกันอีกทีหนึ่ง พี่หมออยากตั้งเป้าสิบคน เราจะมีกิจกรรมแบบกางเต็นท์ห่างๆกันแล้วเราก็จะมีกิจกรรมทุกวัน ให้เขาระลึกถึงเราฮะ งั้นก็พี่หมอขอปิดด้วยการที่ สิ่งที่เรา ตั้งใจเอาไว้พี่หมอกัดไม่ปล่อยพี่หมอต้องการแนวร่วมสิบคนไปนอนกันที่วนอุทยานแห่งชาติเขาชะไมกันนะครับในวันที่สิบแปดมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมกราคมฮะใครมามาได้หนึ่งวันสองวันสามวันพี่หมอไม่เกี่ยงนะครับ มาเอาคุณเอาค่ารถมาหาพี่หมอมีอาหารมีที่พักให้ จากสปอนเซอร์ฮะ แล้วก็ ขากลับเดี๋ยวพี่หมอดูว่ามีค่ารถมีอะไรให้บ้างหรือเปล่านะฮะ ครับพี่หมอ โอเคใครเข้ามาดูทีหลังนะครับเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าแนวร่วมคนที่คาดว่าจะมาอยากจะมานะครับแล้วเราก็เจอกันอ๋อมีมี มีเป็นแนวร่วมด้วยผู้หญิงมีห้าหกคนแล้วขอบคุณมาก สู้ๆครับขอบคุณใครเข้ามาทีหลังนะครับวันที่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมปีหกสี่เราจะไปนอนกันที่วนอุทยานแห่งชาติเขาชะไมอีกครั้งหนึ่งใครมาได้ช่วยพิมพ์ว่าแนวร่วม คุณละลินดาบอกแวะมาหาโอเคครับแวะมาหาก็ได้ ขอบคุณพี่หมอทำเพื่อทุกคนงั้นโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันครับสิบแปด บ๊ายบายเป็นแนวร่วมให้พี่หมอนะครับโอเคครับขอบคุณครับคุณวรนันท์อาร์ตคงชาตรี มีห้าหกคนแล้วพี่หมอดีใจจังใครเป็นแนวร่วมได้นะครับพิมพ์คำว่าแนวร่วม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สองอาทิตย์พอดีฮะ เราจะไปอยู่ที่วนอุทยานแห่งชาติเขาชะไมกันฮะใครเป็นแนวร่วมเอาเงินเราคืนดีกว่ามันเอาเงินเราไปถลุง <laughs> ว่าเอาเงินเราไปถลุง สวัสดีครับแนวร่วมห้าหกเจ็ดคนแล้ว คุณ สุภชัยเงินยวง ออกจากภูเก็ตไม่ได้ครับ <laughs> ว่ายน้ำมาเลยครับว่ายน้ำข้ามมาที่พังงาฮะพี่หมอแนะนำฮะว่ายไม่ยาก กราบขอบกราบคุณหมอกราบกราบคุณพี่หมอแนวร่วมโอเคมีหกเจ็ดคนละแนวร่วมแวะไปหาโอเค ได้หมดฮะแนวร่วมแนวร่วมแวะไปหาต้องมาสักร้อยหนึ่งฮะสำหรับคนแวะมาหาสำหรับคนมานอนพี่ขอสิบคน รับประกันเราจะทำให้ ทำเนียบรัฐบาลปั่นป่วนไปเลย แต่ว่าปั่นป่วนแบบถูกกฎหมายนะครับ ปั่นป่วนแบบถูกกฎหมาย สู้ๆอ่ะงั้นพี่หมอสรุปอีกทีนะครับถ้าในเจ็ดวันนี้ไม่ได้เรื่องพี่หมอจะไปนอนอีกครั้งหนึ่ง ขอสมาชิก สองหมื่นเจ็ดพัน มากับพี่หมอสิบคนที่จะไปนอนร่วมกันวันใดวันหนึ่งก็ได้สองวันก็ได้สามวันก็ได้ขอให้มานอนกันนะครับ ให้ได้สิบคนแล้วก็ใครจะมาเยี่ยมขอให้ได้ร้อยคนนะครับแล้วอย่ามาอย่าลืมมาเป็นแนวร่วมกัน อาหารการกินที่พักพร้อมครับไปเจอกันครับบ๊ายบายครับสู้ๆวันที่สิบ สิบ สิบ แปด นะครับสวัสดีครับ